Come now. วันนี้เรามาดูบ้านนะครับ มาดูความคืบหน้านะฮะว่าเป็นไงกันบ้าง อ๋อ อันนี้คือสูงเท่านี้เหรอครับ
ครับ
แล้วก็
แต่สูงขึ้นอยู่ประมาณนี้อยู่ไอ้ ตัวนี้อยู่ประมาณสัก5 เซนเฉพาะโครงเหล็กนะฮะ
อ๋อเฉพาะโครงเหล็กแล้วคือเป็นหลังคาติดไปเลย เป็นหลังคาแบนแบบนี้เลยหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนี่น่าจะเอาเกยกันอย่างนี้ครับ
อ๋อ เชื่อไปไหม
ไม่เตี้ยนะ
ไม่เชื่อเนาะ
อืม
แล้วไอ้โครงตรงนี้จะมีไหมฮะ เนี่ยโครงตรงเนี้ย
หมายไปความว่าตรงนี้ใช่ไหมครับ
คือมันเป็นคานรับปะ
ไม่ อันเนี้ย
อ๋ออันนี้เหรอ
ไม่ อันใต้เนี่ยฮะ ที่พี่จับอยู่อ่ะ
อันที่พี่จับอยู่
อ๋อครับยังไงครับ
มี โครงตรงนี้มันอยู่ ยัง คือโครงตรงนี้มันมีอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ
ก็ ไอ้สภาพบอกว่าแบบนี้เลยนะครับ แบบที่เห็น
อ๋อ แล้วเขาจะมีโครงไว้ทำอะไรฮะ
ก็คือไอ้ความยึดมั่นความแข็งแรง ความแข็งแรงที่ว่าจะรับน้ำหนักหลังคา
อ๋อ คือถ้าไม่มีชั้นสองนี่คือรับน้ำหนักไม่ได้
ครับเพราะว่าเหล็กมันอ่อนกว่าเพราะฉะนั้นระยะมันก็ยาวกว่าประมาณเนี้ย ก็เลยจำเป็นต้องทำไอ้โครง
แล้วเสาตรงกลางนี้ก็จะมีไหม
ไม่มีมั้งครับ
ไอเสาตรงนี้ไม่มีเนาะ
ครับ
ถ้าเสาไม่มีมันก็จะเป็น นึกภาพไม่ออกตรงเนี้ย
ก็คือเป็นโล่งๆไปเลยไม่ได้มีเสาตรงนี้อย่างนี้หรอ แต่มีโครงข้างบน ที่เป็นสีดำแต่มันก็จะโปร่งอยู่แล้วนี่
แย่ไหม
ไม่ไม่
ถ้ามีโครงข้างบนแย่ไหม
ไม่ไม่
คือตอนแรกพี่นึกว่ามันจะไม่มีโครงชั้นสองไง
ไม่ก็ไม่ได้ดูแย่เพราะยังไงก็เป็นสีดำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
โครงเป็นสีเงินหมดเลย เนี่ยโครงเป็นสีเงินหมดเลย
อืม
พื้นเป็นสีขาว แล้วก็ ติดกระจก
ไม่แย่ไม่แย่
กระจก เนาะไม่แย่ใช่ไหมอ่ะ
อืม
ก็ตามนั้น
หรือว่าไม่เอา
ไม่เอาอะไร
ไม่เอาที่ว่าโครงชั้นสอง
แต่มันก็ควรมีหรือเปล่าเพราะมันเป็นเหมือนคานรับน้ำหนักนะ
แต่เพราะว่าที่เราถาม ว่าจำเป็นไหมเพราะว่ามันจำเป็นยังไงเพราะว่าระยะห่างมัน7 เมตรกว่าเนี่ยแต่ถ้าเอาตามสภาพไอ้โครงเนี่ยเพราะว่าระยะความชันเนี่ยมัน2 เมตรกว่าแค่นั้นเอง ครับแต่ถ้า7
อ๋อ
คูณ 7ประมาณเนี่ย
อ๋อเหตุผลที่ต้องมีโครงเพราะว่ามันรับน้ำหนักไม่ได้
ครับมันจะ
ไง
ดูเตี้ยไหมอ่ะ
ไม่เพราะมันโป่งไงไม่เตี้ยหรอก
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เตี้ยใช่ไหม
มันโป่งมันมีแค่โครงพาดแบบเล็กๆเอง
ไม่เที่ยว แต่ความสูงเนี่ย
มันไม่ได้เป็นทึบนี่
3 เมตร 50
อ๋อ3 เมตร 50มันก็สูงอยู่
ครับ แต่ถ้าเพิ่มอีกอันหนึ่งมันจะเพิ่มอีกชั้นหนึ่งตอนนี้นะ อยู่ประมาณสัก3 เมตร 55ประมาณนี้ครับ
ไม่แคบหรอกสูงมากอยู่
เนาะ ถ้าเป็นกระจกก็คงไม่แคบ ตามนั้นครับ
ตามนี้ครับเนาะ
ครับ
ครับผมแต่ถ้าไม่เอาผมจะได้เปลี่ยนขายก่อนยังไม่สายเกินไปว่างั้น
แม้แต่คือถ้ามันไม่ทำคือมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ครับเพราะว่ามันระยะตรงนี้มันยาวกว่าไง ถึงนู้นไง
อื
มัน7 เมตรกว่า
ม
ไม่แค่มันเป็นแค่คานอย่างนี้แล้วมันโป่งอยู่ดี มันเป็นแบบเส้นเดี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ย
กลัวคานแบบงามนี่แบบไหน
เพราะว่าสายเหมือนตัวนี้นะ
แล้วไอ้ตรงเนี้ยแล้วไอ้ตรงนี้จะมีมาตรงนั้นไหม
มีครับมีครับ
อ๋องั้นก็คือมีคานทุกมุมเลย
ครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็วิ่งมาเหมือนนี่เหมือนกันเลยคือหาแถวตัวนี้นะครับ
มันจะมองว่าสวยก็ได้ใช่ไหม
อืม
นะครับ ก็หาจะได้ทุกเลย
อ๋อแต่จะเว้นตรงกลางไว้ตรงกลางนี้
เป็นรูปร่วงนี่เลยครับ
อ๋อตรงกลางเว้นโล่ง
ครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนี่เลย
อ๋อ
ครับผม
โอเค ตอนนี้อ่ะวันนั้นเราก็มาถ่ายกันแล้วใช่ไหมครับว่ามีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีเฟอร์นิเจอร์เข้าใช่ไหมฮะก็มีแค่นั้นอยู่นะฮะตอนนี้ส่วนตรงเนี้ยบ้านตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันคอน เดี๋ยวอาจจะต้อง
ปัดชุบ ปัดชุบเอาแบบ
อันนี้จะต้องแบบ ทำเองปะไม่ควรทำเองนะ
มันยังเชื่อมได้อยู่
ต้องเอาตะปูเชื่อม
ต้องให้ช่าง แหละ
และที่สำคัญคือตอนนี้ ไม่เรามาดูตรงนี้ครับ ล่าสุด ตัวนี้ยังไม่ได้ทำร้านเลยอ่ะร้านยังไม่ทันได้เปิดเลยอ่ะ เดินชนแล้วอ่ะ
อ้าวทำไมแตกง่ายอ่ะอันนี้คนกระจกคนละอันกับที่แปะข้างนอก
ชน ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มันกี่หุ่นเนี่ย พี่เดินชนแล้วมันแตกเลยอ่ะก็เลยงงว่า
มันโอ้โอ้แล้วหลุดออกมาทั้ง
เนี่ยแล้วคือแบบถ้าเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยน แต่ก็เปลี่ยนได้แค่เส้นนี้ก็พออะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้กระจกมันใสมากอ่ะ วันนั้นช่างมาติดอินเทอร์เน็ตก็จะเดินออกประตูนี้ เฮ้ยอย่างเงี้ย ดังนั้นควรจะมี หุ่น เป็นหุ่นอะไรมาวางไว้ตรงนี้สักหน่อย
ส่วนฝั่งร้านทำผมนี่คิดว่าอีกกี่เดือนจะเสร็จ
ภายในเดือนนี้จะต้องเสร็จนะครับ ประมาณเดือนเนี้ยต้องเสร็จ
ซึ่งเหลือเวลาอีก2 อาทิตย์
คือ 15 วันอ่ะจะเสร็จไหม
อืม
จะทาสีเงินครับสีแดงพวกนี้คือเป็นกันสนิม อ่ะแล้วก็ตอนนี้เราจะต้องมา วัด ห้องของเราก่อนเพราะว่าเราเริ่มที่จะต้องเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าแล้วนะครับ เพราะถ้าเราไม่วัดเดี๋ยวเราจะซื้อเฟอร์นิเจอร์มาผิด
ซื้อที่ไหนเฟอร์นิเจอร์
ก็จะดูตามแบบพวกร้านขายเฟอร์คลาสสิกคลาสสิก ต้องหา ตามพวกร้านมือสองอะไรก็สวยนะแต่พวกคลาสสิกส่วนใหญ่ก็จะแพงหน่อยอ่ะ นี่เห็นแล้วยัง สักหน่อยเซ
โอ้ยบ้านอยู่ไหนเนี่ย
ความ บ้านอยู่นนปารีสนน วัดยังไม่เป็นเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ วิธีการใช้ตลับเมตรว้าย วิธีการใช้ตลับเมตรก็คือต้องอย่างนี้ป่ะ ห้ามงอนะ
2 เมตร 30
ตู้ควรจะไว้ตรงไหน นี่หรอ หรือตรงนี้
เอาเออหันเข้ามาดีกว่าไหมหันแบบ
คือติดตรงนี้แล้วหันออกมาเพื่อที่จะได้เปิดมาปุ๊บเห็นตู้เลยใช่ไหม2
เออหันหน้าออกประตู
เมตร 50 คูณเมตร 30ต้องจด แล้วเตียงอีก เตียงต้องหันไปทางนั้นอันนี้ตั้งตรงนี้ไม่ได้แล้วอะ
อืม
5 ฟุตนี่คือกี่เมตรหนูรู้ปะ
5 ฟุตคือคูณ30อะ1.5 เมตร ฟุตละ30 เซนอะ
ฟุตละ30 เซน5 ฟุตแล้วเป็น 1.5 เมตร
อืม ก็มัน150 เซนไง อืม
โอ้ล่ะ ก็เลยไปนิดนึงได้อยู่อันนี้มันประมาณ180
อืม
อ่ะมันน่าจะได้อยู่แต่อันนี้ก็จะแบบก็อันนี้อาจจะต้องแบบขยับไปนะ
เจ้าคือทายาทเหรอ
อายา คนต่อไปใหญ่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  โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะฮะก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของบ้านไปบ้างนะฮะร้านทำผมก็เริ่มที่จะแบบเห็นเป็นโครงร่างแล้วนะฮะส่วนร้านกระเป๋านี่ก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่คือเสร็จแล้วก็คือมีปัญหาก็คือเดินชนกระจกคนเดียวก็ต้องแก้กันอีก ยังไม่ทันได้แบบไปถึงไหนเลยต้องซ่อมแล้วอ่ะเพราะความสับเพร่านะฮะอ่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะฮะยังไงฝากติดตามด้วย EP ต่อไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยอยากมีบ้านบ้างอยาก ทำนู่นทำนี่บ้างยังไงเป็นกำลังใจให้ครับเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพียงแค่เรามีความเชื่อ วันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ I got you, you got me. I can make you see the ecstasy, the night lit, and we are free. The best for you is me. Touch me if you try, you gonna feel right. Kiss me if you try, you gonna feel right. Hit me if you try, you gonna feel right. Lick me if you try, you gonna feel right. Hold me down, love me harder.